Yes. Hello.
Bei mir auch, ne?
Ja, alles, alles, alles.
Ja.
วันนี้พายเรือข้ามฝั่งนะคะ ฝั่งโน้นมาก็ฝั่งนี้ แล้ว
ไอ้ลูกน้องเก็บได้แต่หอย อันหอยเน่า
ฝั่งนี้ฝั่งไทยนะคะ เมื่อกี้ฝั่งเยอรมันนะคะ เดี๋ยวนี้ฝั่งไทย
Danke.
เดี๋ยวคนพายจะเตะคนนั่งตกเรืออยู่ Ja โอ้ โอ้ ไม่ละ
ไททานิก ไททานิก
โอ้ มา ไททานิก ลองนะได
ลงเรือน้อยลอยบน
ว้าย ลูกพี่ ไททานิกบ่ได้ลงเรือน้อยลอยวน
Guck mal hier.
ดิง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  Love you, love you my shot. เอ้ย
ขนาด
Klasse.
ฮ้อนก็ฮ้อน
ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มา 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 งมหอยก็บ่พ้อหอยพี่น้องเอ้ย
พ้อแต่หวี
หอยพ้อแต่ไป
พ้อแต่หวี เบิ่งจิโกน เบิ่งหุ่นมันเนาะ
โอ้ย คนมันมีลูกเนาะ มันก็หุ่นสวยตัวพี่
โอ้ย มาคักตากแดด
คนมักบ่คือกันเนาะ
มัก โอ้ย ตากมันมือก็ได้ ไอ้จุน
เพิ่นบ่มักแดด
บ่มัก บ่มักดำ
ดำมันงามกว่า
ชมวิว มื้อนี้ชมวิวให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ นี่ลูกพี่ พี่สาวคนสวยของน้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่อิ๋วค่ะ พี่อิ๋ว
มาเที่ยวบ้านน้องสวย น้องมาต่างจัง ต่างจัง
100 กิโลเมตรเนาะ อันนี้น้องสาวนะคะ
ผู้บ่าว ผู้บ่าวหรือผู้สาว
พี่น้อง ผู้สาว ผู้สาว ผู้สาว
สาวบนตัวไปฮัลโหล
ก็สังเกตกันเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย
ถ้า